第两百零七话。 งั้นหนึ่งนาทีนี้ให้ฉันได้แสดงสักหนึ่งบทเพลงก็แล้วกัน <laughs> ผมไม่ได้มาเลือกโค้ชผู้มีความสามารถเสียหน่อย อยู่ต่อหน้าผมมาทำที่สอนหนังสือสังฆราชเพื่ออะไร ผมอายุสิบสามก็ เอ๊ะ นี่คือเพลงอะไร ทำนองเพลงเซเลน่า เป็นบทเพลงประพันธ์ที่ฉันคว้ารางวัลวอร์ซอตอนอายุสิบหก ดังนั้นจึงได้ตั้งชื่อเพลงตามชื่อของฉัน เป็นไปไม่ได้ ผมยังไม่เคยได้ยินเลย ถ้าหากนายเคยได้ยินแชมป์เมื่อเจ็ดปีก่อน ก็ไม่มีทางเป็นนายไปได้แน่ เพลงนี่มัน คือเพลงเมื่อเดือนก่อนที่ผมเพิ่งจะปล่อยออกไป ฟูยุบิ ในสายตาของฉัน นั่นมันเป็นเพียงขยะ อย่างกระเย็บผสมปนเปเต็มไปด้วยเศษผ้าบูติน แต่มันก็เป็นอัลบั้มที่ยอดขายสูงสุดของไตรมาสเลยนะ <laughs> หรือว่านายไม่เห็นใต้อัลบั้มเต็มไปด้วยคอมเมนต์คำถามหรือไง พวกสาวคลั่งไคล้นายไม่เข้าใจหรอก แล้วนายรู้สึกว่าอาจารย์ของนายจะมองไม่ออกเลยเหรอ ขยะเหล่านี้ นายกล้าเอามันไปไว้ต่อหน้าเขาไหม นายถามฉันว่าทำไมไม่ไปออกเดบิวต์ เพราะว่าฉันกลัวว่าจะกดนายไง มีฉันที่เป็นไข่มุกหยกอยู่เบื้องหน้า ให้นายขยันถึงขนาดไหน มันสู้ไม่ได้แม้แต่อักษรเดียว ฉันเคยคิดว่านายเก่งมาก ดังนั้นฉันถึงได้ชอบนาย อยากได้นาย วิ่งไล่ตามนาย คอยติดตามนาย แต่ว่าต่อมาฉันพบว่าอัจฉริยะคนนี้ถึงทางตันแล้ว ฉันผิดหวังมากจริงๆ ไม่ใช่เพราะว่านายสกปรกเสียหน่อย ไม่ใช่ ผม แต่เดิมทีแล้ว อัจฉริยะมีเพียงฉันคนเดียว มันช่างเหงาเกินไปแล้ว ก่อนหน้านี้ลงมือแรงไปหน่อย ตอนนี้ก็ยังไม่บวมเลยนะ เธออย่ามาดูถูกผมนะ คนที่จะครองอันดับหนึ่งมีเพียงผม คนที่จะได้ไปลอนดอนมีเพียงผม อ่ะ เธอ นายช่วยตื่นสักทีเถอะ ถ้าหากฉันเดบิวต์แล้ว นายจะยังทำได้อยู่อีกเหรอ อาศัยหน้าตาที่ดีของฉัน ความสามารถของฉัน พรสวรรค์ของฉัน ความสำเร็จของฉัน ใครมันจะไปสังเกตเห็นแมลงผู้น่าสงสารอย่างนาย ก็แค่ขยะเท่านั้น ถ้าหากลูเซียเดบิวต์แล้ว ถ้าหากลูเซียเดบิวต์แล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ ฉันจะต้องเก็บเธอเอาไว้ ฉันจะต้องเก็บเธอเอาไว้ ฉันจะต้องทำให้เธอรักฉันอย่างไม่มีข้อแม้ นายท่าน ระดับความรู้สึกดีของโฮชิโนะฟูจิทำไมมันถึงได้อัพไวขนาดเนี้ย อย่างกับตัวเลขจะทะลุประหลอดหนีไปยังไงอย่างนั้นเลย การปราบพยศและการกดดันบนตัว ใครก็สามารถให้โฮชิโนะฟูจิได้ อย่างไรก็ตาม การกดดันและการย่ำยีถึงขีดสุดก้นลึกในหัวใจ มีเพียงฉันที่สามารถทำได้ รอดูเถอะ การโจมตีมันสำเร็จแล้ว ยังหาตัวฟูจิคุงไม่เจออีกเหรอ ยังครับ ทางฝั่งผมเนี้ยก็ยังไม่เจอครับ ทำไงดี เหลืออีกแค่สามนาทีก็จะเริ่มแล้ว อ้าว คนล่ะ ไม่รู้ โทรก็ไม่ติด เอาไงดีล่ะทีนี้ เกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็เปิดเพลง เพลงแรกไม่ใช่อันนี้นี่ นั่นมัน ขอผมฟังเสียงหน่อยเร็ว อ้ายโฮชิโนะฟูจิคุง พระเจ้าการเปิดตัวนี่มัน โฮชิโนะวันนี้หล่อจังอะทำไมมีความรู้สึกเหมือน เอส พี เลยอะ เจ้านี่ทำไมดูเหมือนเขาฟินมากกันนะ ไอ้โง่นี่ ที่แท้ก็เป็นเธอ พวกคุณต่อเลย คุณนานาโกะ การเปิดตัวนี้ของฟูจิคุงไม่เลวเลยใช่ไหมคะ ตกลงว่าเธอทำอะไรลงไปกันแน่ อย่าเพิ่งรีบร้อนจากไปสิคะ คุณรอดูสิ จุดไคลแม็กซ์กำลังจะมาแล้ว แน่นอนว่าต้องต่อ อีกทั้งเพลงต่อไปนี้ ขอมอบให้คนในหัวใจของผม คุณซู นับตั้งแต่จากนี้ไป ทั้งตัวและหัวใจของผมล้วนเป็นของคุณ เฮีย นี่มันคอนเสิร์ตนะเว้ย เกิดอะไรขึ้น นี่มันเรื่องที่บริษัทเตรียมการไว้แล้วเหรอ ว่าไงนะ อะไรกันเนี่ย โฮชิโนะฟูจิสารภาพรักต่อหน้าอาจารย์กำนัน เชี่ย คุณซูนั่นคือใคร เป็นไปไม่ได้ พระเจ้าฉันอกหัก ขอเพียงคุณไม่จากผมไปไหน ต่อให้สั่งผมไปตาย ผมก็ไม่แคร์ ได้โปรด แต่งงานกับผมนะครับ ขอแสดงความยินดีท่านโจมตีสำเร็จ นี่ฉัน ล้มเหลวแล้ว เฮ้ย คุณนานาโกะ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ เธอปล่อยฉันนะ ไสหัวไป ไม่ต้องมาทำเป็นตอแหล ไม่เป็นไรก็ดี เพียงแต่เมื่อกี้เหมือนหน้าตาของคุณมันเปลี่ยนไปแน่ ไม่ใช่ของของตัวเอง ท้ายที่สุดก็ยังต้องคืนกลับไป เธอ พูดอะไร เธอ รีบร้อนไปขนาดนี้ มีเพียงฉันที่ต้องคอยคุมงานแล้วสิ
งั้นตอนนี้ทำไงดีครับ นายท่านจะตอบตกลงแต่งงานหรือเปล่า
เป็นไปได้ไง คุณโฮชิโนะถึงเวลาแขวนไมค์แล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะอิโซรุเซีย นี่มัน เป็นไปได้ไง เมื่อกี้เป็นภาพหลอนเหรอ แน่นอนว่าไม่ใช่ภาพหลอน
ที่แท้ระบบของเขาเริ่มรวนแล้ว ระบบเถื่อนที่มีความผูกพันกับเจ้าของไม่ลึกซึ้งมันพึ่งพาไม่ได้ซะจริงๆ
แต่ก่อนที่ไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ก็เพราะทั้งกายใจเจ้าหล่อนเอาแต่อาศัยระบบก็เท่านั้น ขอเพียงทำให้หล่อนล้มเหลวอีกครั้ง ก็จะถูกริบทุกเม็ดกลับคืนไปแล้ว
ที่แท้ผมเสถียรขนาดเนี้ยเป็นเพราะนายท่านมีความเชื่อมั่นต่อผมอย่างเต็มเปี่ยมสินะ
ไม่ ก็แค่เป็นเพราะว่านาย นับตั้งแต่ตอนฉันบังเอิญเจอกับนาย ไม่เคยเอานายเป็นแหล่งของความเชื่อมั่นเลยต่างหาก
อ๋อ เวลแตกโปะได้โปรดทำลายฉันที
ในฟอรัมมีการตอบกลับมาเท่าไหร่แล้ว
โอ้ ตอนนี้ความฮอตทะลุปรอทจนเครื่องแทบจะน็อกไปแล้ว อย่างน้อยก็หนึ่งล้านอัพได้
ไปกันเถอะ
โฮชิโนะฟูจิเกรงว่าคงจะนึกไม่ถึงว่าเล่นคอนเสิร์ตไปได้แค่ครึ่งเดียว ชื่อเสียงเขาจะเช้าโฉดังสนั่นไปไกลโพ้นสินะ
ช่วยผมจัดระเบียบเสื้อผ้า อีกครึ่งหลังเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ผมต้องการเชิญลูเซียขึ้นเวทีพร้อมกันกับผม ฉันจะต้องจับเธอเอาไว้ให้อยู่หมัด ในวันหนึ่งหากเธอเดบิวต์ก็จะกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของเรา แต่ถ้าหากเธอแต่งงานกับเรา ก็จะกลายเป็นตัวหนุนให้เรา โฮชิโนะคุง อีกครึ่งหลังคงจะจัดต่อไปไม่ได้แล้ว ตำรวจรอนายอยู่หลังเวที อะไรนะ คุณซูเธอปฏิเสธคุณใน บี บี เอส แถมยังแฉคลิปเสียงบางส่วน แถมตำรวจยังค้นเจอยาบางชนิดอีกด้วย นายเตรียมใจไว้ให้ดีเถอะ คุณโฮชิโนะฟูจิใช่ไหมครับ โปรดให้ความร่วมมือไปกับพวกเราด้วย